สวัสดีค่ะ Meihong88tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ในหัวข้อที่ว่าช่วงเวลานี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ สามารถนำการดูดวงนี้นะคะ ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะพลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงที่คุณเข้ามาดูนะคะ ช่วงไหนก็ได้นะคะ เป็น timeless นะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ King of Cup นะคะ The Hangman นะคะ Queen of Wands นะคะ The Fool นะคะ King of Wands นะคะ เขามีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาทำนะคะ คือการรอคอยนะคะ เขารอคอยแบบมีความหวังนะคะ มีแสงอาทิตย์อยู่ด้านหลังนะคะ รอคอยช่วงเวลาที่คุณและเขาจะได้มาเจอกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็น Queen of Wands นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ คุณจะออกดูเชิดเชิดนิดนึงนะคะ ดูแบบว่าไม่ค่อยสน ไม่ได้แคร์เขานะคะ คุณจะเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความหวังตลอดกับชีวิตนะคะ มีทานตะวันอยู่ด้านหน้านะคะ เป็นความสดใสนะคะ เป็นความเบิกบานนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ขันนะคะ คุณก็เป็นคนที่มี passion มีไฟในการทำงานนะคะ หากคุณจะทำอะไรนะคะ คุณก็ทำเต็มที่นะคะ ลุยงานเต็มที่นะคะ ไม่กลัวอุปสรรคที่อยู่ด้านหน้านะคะ คุณพร้อมที่จะพุ่งชนกับอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ ส่วนเขานะคะ ส่วนเขาก็เป็น King of Wands นะคะ เขาก็เป็นราชาไม้นะคะ เขาก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ แล้วก็ทำงานเก่งนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ เป็นไพ่คู่นะคะ เป็นราชาไม้นะคะ เขาเป็นราชาไม้นะคะ คุณก็เป็นราชินีไม้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นราชาไม้นะคะ เธอคนนั้นก็เป็นราชินีไม้นะคะ เขานะคะจะเป็นคนที่มีความรักอิสระนะคะ เป็น The Fool นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตนะคะ เหมือนแบบว่าชอบเรียนรู้สิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ ก็เบิกบานตลอดเวลาสำหรับการเริ่มต้นนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ เขาก็พร้อมนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ไพ่สำรับใหม่นะคะ King of Cups นะคะ Six of Swords นะคะ Seven of Pentacles นะคะ เขามีความรักนะคะ ความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ แน่นอนค่ะ เขาคิดถึงคุณนะคะ นั่งอยู่บัลลังก์นะคะ เขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณที่เคยมีคุณอยู่ข้างๆนะคะ เขาอยากจะ เนี่ยค่ะ เขาอยากจะเป็น Six of Swords นะคะ เขาอยากจะพาคุณนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีผู้อื่นนะคะ เข้ามาช่วยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะคะ Seven of Pentacles นะคะ เหมือนตอนนี้เขาเนี่ยค่ะ รอคอยรอผลผลิตนะคะ หรือรอช่วงเวลาโอกาสที่เหมาะสมที่คุณและเขานะคะ จะได้มาสานสัมพันธ์กันนะคะ รอโอกาสนะคะ สังกจายนะคะ ขันตินะคะ เหมือนตอนนี้นะคะ เขารอโอกาสอยู่นะคะ รอช่วงเวลาที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ เขามองว่าคุณเปรียบเสมือนดวงดาวในใจเขานะคะ คุณเป็นความหวังของเขานะคะ คุณเป็นความสดใสของเขานะคะ เขารอคอยที่จะได้มาพบมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ สังกจายนะคะ เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะความมั่นคงที่ดีนะคะ หรือเป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ ขันตินะคะ เขาอาจจะต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าในใจของเขานะคะ คิดถึงคุณมากนะคะ เพราะเขา รู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันมีอุปสรรคนะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องอดทนรอกับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ สังคมต้องการนะคะ พูดไม่ออกนะคะ สัมผัสพิเศษนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เขาต้องการคุณนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในหัวใจของเขาอะค่ะ เขาต้องการคุณมาอยู่ข้างๆเขานะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเขาไม่สามารถพูดความรู้สึกของเขาออกมาได้นะคะ เพราะว่าเขายังคงมีความกลัว ความรู้สึกที่เขาผิดนะคะ เขายังคงมีความรู้สึกผิดในใจเขานะคะ สัมผัสพิเศษนะคะ แต่คุณทั้งคู่นะคะ สามารถมีสัมผัสพิเศษนะคะ ที่สื่อถึงกันได้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกที่สอดคล้องถึงกันนะคะ คิดถึงกันนะคะ แล้วคุณสามารถสัมผัสถึงกันได้นะคะ เช่นนะคะ ฝั่งเขานะคะ อาจจะคิดถึงคุณมากนะคะ จนบางทีคุณก็รู้สึกถึงความรู้สึกตรงนั้นได้นะคะ อยู่ๆคุณก็เหงาขึ้นมานะคะ มันมีพลังงานของ Twin Flame นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็น Twin Flame กันนะคะ อาจจะมีการฝันถึงกันด้วยนะคะ ในบางคนบางท่านนะคะ ไพ่บอกว่านะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์หลังจากนี้ไปนะคะ จะมีโอกาสที่คุณและเขาได้มาพบมาเจอกันนะคะ และมีการ forgiveness นะคะ คือมีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ